โรงเรียนบ้านกาศประชานุเคราะห์ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ 145 หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านกาด อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ เริ่มก่อตั้งในวันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2521 โดยมีประชาชนใน 3 ตำบล คือ ตำบลบ้านกาด ตำบลบ้านเหล่า และตำบลบ้านกวาง ได้ร่วมบริจาคเงินเพื่อซื้อที่ดินในการสร้างโรงเรียน รวมพื้นที่ทั้งหมด 33 ไร่ 2 งาน 34 ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 109 คน มีนายเสกสรรบุญยืน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูจำนวน 10 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 4 คน ช่างครุภัณฑ์ 1 คน และลูกจ้างชั่วคราว 1 คน
มาตรฐานที่ 1 ด้านวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนบ้านกาศประชานุเคราะห์มีหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และทักษะอาชีพ สอดคล้องกับกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น มีกิจกรรมการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ โรงเรียนมีโครงสร้างเวลาเรียน ระบุเวลาเรียนตลอดหลักสูตร จำนวน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ที่เป็นเวลาเรียนพื้นฐานและเพิ่มเติม ระบุเวลาการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จำแนกแต่ละชั้นปีอย่างชัดเจน มีเกณฑ์การจบการศึกษาระบุเวลาเรียน หน่วยกิต ทั้งรายวิชาพื้นฐาน และรายวิชาเพิ่มเติม ตามเกณฑ์การจบการศึกษาของโรงเรียน มีการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ระบุเกณฑ์ไว้อย่างชัดเจน ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะสำคัญ การอ่าน การเขียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครูมีการออกแบบการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมทั้งจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะของผู้เรียน สอดคล้องหลักสูตรสถานศึกษา สอดแทรกการส่งเสริมสมรรถนะทั้ง 5 ด้าน และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร 8 ประการ นำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนมีสมรรถนะที่จำเป็นของศตวรรษที่ 21 มีการบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนในทุกรายวิชา รวมถึงมีการประเมินผลการใช้หลักสูตรทุกสิ้นปีการศึกษา โดยใช้เครื่องมือประเมินที่มีความหลากหลาย มีการจัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดี และปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน ตามแนวทางประเมินพิซซ่า มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ครูมีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ และมีผลการพัฒนาเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ 3 การใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียน สถานศึกษามีการจัดทำโครงการต่างๆ ที่สนับสนุนในการพัฒนาเทคโนโลยีในการจัดการศึกษา มีระบบเทคโนโลยีในการสนับสนุนการศึกษาให้เพียงพอตามบริบทของสถานศึกษา ครูมีการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการรวบรวมคลังสื่อการเรียนการสอน และแหล่งเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ครูมีการพัฒนาตนเองด้านการใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ มีแผนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ได้แก่ โครงการพัฒนาสื่อ นวัตกรรมการเรียนรู้ โครงการพัฒนาระบบดิจิทัลเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และการบริหารจัดการ โดยกำหนดในแผนปฏิบัติการประจำปี มีแผนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการจัดการศึกษาของสถานศึกษา มีห้องคอมพิวเตอร์ และมีระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง รวมทั้งระบบ Wi-Fi ที่ครอบคลุม สามารถรองรับการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการบริหารจัดการได้อย่างเพียงพอ มีการใช้เทคโนโลยีเป็นช่องทางในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร และกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา รวมทั้งมีการตรวจสอบ ประเมินผลการใช้งาน สื่ออุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อการปรับปรุงพัฒนา ตัวชี้วัดที่ 4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สถานศึกษามีการวัดและประเมินผลอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีโครงการและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการวัดและประเมินผล นักเรียนได้รับการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง โดยใช้วิธีการ เครื่องมือ และแบบประเมินที่หลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดในทุกรายวิชา สถานศึกษามีการดำเนินการด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ครูมีการใช้เครื่องมือการวัดและประเมินผลระหว่างเรียนอย่างหลากหลาย สถานศึกษามีการวางแผนแนวทางในการลดปัญหาผู้เรียนติดศูนย์ รมศ และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีระบบสารสนเทศเพื่อติดตามการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล และให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อให้ผู้เรียนนำไปพัฒนาตนเอง การนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล และรายงานผลการเรียนรู้ของผู้เรียนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบ มีฐานข้อมูลผลการประเมินของผู้เรียนที่เป็นปัจจุบันพร้อมใช้งาน และจัดทำรายงานผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และมีระบบส่งต่อติดตามผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 5 จัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สถานศึกษามีการส่งเสริมพัฒนาองค์ความรู้ เจตคติ ทักษะการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการคัดกรองนักเรียนพิเศษเรียนรวม และจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP และแผนการสอนเฉพาะบุคคล IIP มีปฏิทินในการดำเนินงานนักเรียนพิเศษเรียนรวมในสถานศึกษา จัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการพัฒนาต่อไป มาตรฐานที่ 2 ด้านงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารทางการเงินให้เป็นไปตามแผนการใช้จ่ายเงิน โรงเรียนมีการดำเนินงานการวางแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณ และเงินรายได้ของสถานศึกษา เริ่มตั้งแต่การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา หรือแผนแม่บทที่ครอบคลุมทุกกลุ่มงาน ตามโครงสร้างของโรงเรียน โดยมีการจัดประชุมกำหนดทิศทางการดำเนินงานของโรงเรียน วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของโรงเรียน ประกอบกับผลสรุปข้อเสนอแนะต่างๆ ของแผนพัฒนาการศึกษาเดิมที่ผ่านมา นำแผนพัฒนาการศึกษามาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ โดยการวิเคราะห์จำนวนเงินงบประมาณที่จะได้รับในปีนั้นๆ ทั้งเงินอุดหนุนและเงินรายได้ของสถานศึกษา เพื่อให้การจัดสรรเงินตามกลุ่มงานให้สอดคล้องกับนโยบายของสพฐ.และหน่วยงานต้นสังกัดในการดำเนินงานตามโครงการและแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ มีการกำกับติดตามการใช้เงินให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนและโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารการเงินและบัญชี โรงเรียนมีการบริหารการเงินและบัญชีเป็นไปตามระเบียบของทางราชการ มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี ตามระเบียบว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการส่งเงินคืนคลัง ปี 2562 โรงเรียนมีการจัดทำบัญชี บันทึกรายการรับจ่าย ในสมุดเงินสดครบถ้วน ถูกต้อง จัดทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ ทะเบียนคุมเงินรายได้แผ่นดิน ทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิก สัญญาการยืมเงิน ทะเบียนคุมเอกสารแทนตัวเงิน ทั้งเงินอุดหนุน รายได้สถานศึกษา และบัญชีเงินกองทุนต่างๆ ครบถ้วน ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 3 การบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ การจัดซื้อจัดจ้าง โรงเรียนมีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง เป็นไปตามแนวทางการดำเนินงาน ตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด และดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง เป็นไปตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง พุทธศักราช 2560 และระเบียบกระทรวงการคลัง พุทธศักราช 2560 มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการภาคี 4 ฝ่าย เพื่อพิจารณาหนังสือเรียน มีการจัดทำรายงานการประชุมเห็นชอบซื้อหนังสือ ของคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการของสถานศึกษา มีการจัดเก็บเอกสารหลักฐานจัดซื้อจัดจ้าง อย่างเป็นระบบ ถูกต้อง ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน และสามารถตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ การจัดทำบัญชีพัสดุและทะเบียนคุมทรัพย์สิน โรงเรียนมีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่พัสดุตามระเบียบของทางราชการ มีการจัดทำบัญชีวัสดุและทะเบียนคุมทรัพย์สิน เป็นไปตามรูปแบบของกรมบัญชีกลาง มีข้อมูลสิ่งปลูกสร้างของโรงเรียนในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด มีการควบคุมการเบิกใช้พัสดุ จัดเก็บเป็นหมวดหมู่ สะดวกง่ายต่อการเบิกจ่าย มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบพัสดุประจำปี มีการรายงานผลการตรวจสอบประจำปี เสนอต่อผู้อำนวยการเมื่อสิ้นปีงบประมาณ มาตรฐานที่ 3 ด้านการบริหารงานบุคคล ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารงานด้านบุคลากร โดยยึดหลักความถูกต้องตามกฎหมาย เป็นปัจจุบัน และส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนบ้านกาศประชานุเคราะห์ มีการบริหารงานด้านบุคลากร โดยยึดหลักความถูกต้องตามกฎหมาย เป็นปัจจุบัน และส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ บุคลากรทางการศึกษาที่ถูกต้อง ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน มีการวางแผนอัตรากำลัง โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศ ในการวิเคราะห์ข้าราชการครู มีภาระงานเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด มีการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานจำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ในปีการศึกษา 2567 ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดจำนวน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 100 อีกทั้งมีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นในการพัฒนา มีแผนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ID Plan ทุกปีการศึกษา และโครงการพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ปีการศึกษา 2568 ตัวชี้วัดที่ 2 การส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เป็นรูปธรรม โรงเรียนบ้านกาศประชานุเคราะห์ มีการบริหารงานด้านบุคลากร โดยยึดหลักความถูกต้องตามกฎหมาย เป็นปัจจุบัน และส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม มีการบริหารจัดการหลักสูตรการสอน สื่อสารแผนงานวิชาการ และสร้างบรรยากาศทางวิชาการ ส่งเสริม กระตุ้น ชี้แนะ ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เห็นความสำคัญของการดำเนินงาน เพื่อผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ดีของผู้เรียน อีกทั้งยังมีการสำรวจความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้องปีละ 1 ครั้ง และนำมาปรับปรุงแก้ไข ส่งเสริมให้ครู บุคลากรทางการศึกษา ใช้กระบวนการ PLC ในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการติดตามการประเมินผลการใช้ PLC ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 3 การเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรในการปฏิบัติงาน โรงเรียนบ้านกาศประชานุเคราะห์ มีการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรในการปฏิบัติงาน และมีการส่งเสริม ยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการต่างๆ มีข้อมูลสารสนเทศรางวัล ผลงานเชิงประจักษ์ ชัดเจน เป็นระบบ มีแผนงาน โครงการ กิจกรรม ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูได้มีและเลื่อนวิทยฐานะที่สูงขึ้น มีการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้กับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงานและวิชาชีพ มาตรฐานที่ 4 ด้านการบริหารงานทั่วไป ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ โรงเรียนบ้านกาศประชานุเคราะห์ มีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ เพียงพอต่อผู้เรียน เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาของผู้เรียน มีการบำรุงรักษา มีมาตรการด้านความปลอดภัยของอาคารสถานที่ มีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ มีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเป็นระบบ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนบ้านกาศประชานุเคราะห์ มีการจัดสวัสดิการ สวัสดิภาพของผู้เรียน มีแนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ มีการจัดโภชนาการที่ดี น้ำดื่ม น้ำใช้ที่สะอาด มีสถานที่รับประทานอาหาร มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะอย่างเพียงพอ ตามนโยบาย สุขาดี มีความสุข มีห้องพยาบาล ยาเวชภัณฑ์ และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการปฐมพยาบาล จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแนวทางการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค มีการติดตามเฝ้าระวังการป้องกันอุบัติภัย ภัยพิบัติ มีการประเมินความเสี่ยง และมาตรการการป้องกัน ตัวชี้วัดที่ 3 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนบ้านกาศประชานุเคราะห์ มีระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน รู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน คัดกรองผู้เรียน ประเมินความเสี่ยง ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตามความถนัด ความสนใจของตนเอง มีระบบให้คำปรึกษาแนะแนวตามความต้องการ ป้องกันและแก้ไขปัญหาของผู้เรียนทุกคนอย่างต่อเนื่อง ส่งต่อผู้เรียนกรณีมีความจำเป็น อีกทั้งยังนำผลที่ได้จากระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนมาวิเคราะห์เพื่อดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียนที่มีความจำเป็น ตัวชี้วัดที่ 4 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อให้การส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านกาศประชานุเคราะห์ เสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน มีการให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษา และการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ทุกฝ่ายในการส่งเสริมการเรียนรู้ที่เหมาะสม สร้างเครือข่าย สร้างสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ในรูปแบบที่หลากหลาย มีข้อมูลสารสนเทศ เครือข่ายเพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ อย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 2 ปี โรงเรียนบ้านกาศประชานุเคราะห์ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษา พัฒนาผู้เรียน พัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน นักเรียนเรียนดี มีความสุข